เอาเอาจัดการจัดการพี่เมย์ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสนะคะ มาที่พัทยานะคะ เราจะไปเล่นที่สวนน้ำรามายณะกันนะคะ แต่วันนี้คุณแม่พาน้องซูกัสมานอนที่โรงแรมโกลพัทยานะคะ
ใช่
นี
ที่นี่นอนส่ บายมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ห้องกว้างราคาประหยัดนะคะ แถมนอนสบายคุณพ่อมีสองเตียงนะคะ เตียงใหญ่มากเลยนะคะ
เฮ้ยอยากดูห้องแล้วเนี่ยไปดูห้องกันดีกว่า
ดูไหมคะ
ไปไปดูห้องกันดีกว่า
ได้น้องซูกัสนำทัวร์แล้วคุณพ่อ
โอเคไปเลย
ค่ะน้องซูกัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
น้องซูกัสนำเลยค่ะรีวิวนำเลยค่ะนั่งด้วยค่ะ
นี่ อาสกัดสวัสดีพี่ๆพนักงานนะคะว้าว
นำค่ะนำ
เอาเลยเลยเลย
นำค่ะนำ
เดินเลยเดินเลย
นำเดิน เดินนำนะคะนี่
นี่ไปเลยทางขึ้นลิฟต์เราก็
อลังแล้วค่ะคุณพ่อ
ใช
มี่นี่หนึ่งสองสามมีสามลิฟต์ค่ะคุณพ่อ
สามช่อง แล้วก็มีทางเดินขึ้นด้วยนี่ทางนี้
ทางนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นห้องพักที่เราพักเมื่อคืนนะคะคุณพ่อ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในจะเป็นยังไงมั่งอ่ะตัวน้อยสุกัส
ใช่ ใช่ ลุยเล
ลุยเลยค่ะ
ย
นี่นะคะคุณพ่อต้องเสียบการ์ดตรงนี้ก่อนนะคะ
ปึ๊บโอ้โหดูสิ
นี่ป๊าป๊าถอดรองเท้าก่อนค่ะป๊าป๊าถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ห้องนี้มีไฟฉายด้วยนะครับ
เนี่ยคุณพ่อมีไฟฉายฉุกเฉินแล้วคะนี่เป็นแอร์นะคุณพ่อไฮเทคมากดูคุณพ่อเป็นปรับปรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอร์
อ่า โอ้โห ใช่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
เราไปดูข้างในเอาห้องน้ำห้องนอนก่อนนะคุณพ่อ
นี่
ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคุณพ่อ
ใช่ตู้เย็นอยู่ตรงนี้
ตู้เย็นคือเปิด นี่ค่ะคุณพ่อ
ก็มีเซฟให้ด้วย
ใช่แล้วก็มี
มีน้ำดื่มนะ
เก็บของมีค่าไว้แล้วก็คือตู้เสื้อผ้านะคะคุณพ่อ
เออ
ที่วางกระเป๋า นี่คุณพ่อดูสิ มีกาแฟกาแฟนะคะเผื่อหิวนะคุณพ่ออ่ะแล้วคุณพ่อน้องสุกัสหายคุณพ่อ
ไป เราจะไปแอบกันนะ
อ่ะคุณพ่อ เย
นี่เตียง้ก็จะเป็นเตียงใหญ่เลยนะสองเตียงนะ
คุณ คือว่าเมื่อคืนคือนอนสบายมากนะคะ คุณคุณแม่นอนตรงนี้นะคุณพ่อนอนตรงนี้นะคะ
ใช่ ไหนลองสกัดเทสเตียงสิโดดโดดเอาหนึ่งสองโอ้โหโอ้โหโดดเอานี่น้องสกัดชอบนะโดดใหญ่เลยนะใช่ดูดูโอ้โหโอ้โห
คุณพ่ออ้าวกระโดด คุณพ่อเตียงคือเด้งมากนะคะ สปริงเด้ง โอ้โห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 
นี่ ฝึกจัมป์มาในตัวด้วยนะฮะนี่โอ้โหดูสิได้นอนต่อเลยนะเออชอบเลยน้องสกัดนะ
โอ้โห โอ้โห สบายนะคุณพ่อ ห้องกว้างนะคุณพ่อไม่อึดอัดน้องสุกัสวิ่ง่เล่นได้แบบสบายเลยนะคะ
ใช ใช่
แล้วก็ไปดูห้องน้ำกันคุณพ่อ
เอาจริงห้องนี้นอนได้ประมาณสี่คนเลย
ใช่ใช่คุณพ่อ
อ่ะนี่ก็เป็น
นี่ห้องน้ำก็หรูหรามากนะคุณพ่อ
ห้องน้ำก็เป็นหินอ่อนนะฮะนี่
อันนี้คือมีแก้วมีอะไรที่ล้างมือมีไดร์ด้วยคุณพ่อ
ใช่มีอะไรที่เป่าผมด้วยนะครับอันนี้ก็มีฝักบัว
มากค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีฝักบัว ราคาประหยัดอย่างที่คุณแม่บอกนะคะ ราคาประหยัดไม่แพงเลยค่ะคุณพ่อแล้วก็
ใช่ แล้วอยู่ใน
ห้องนอนกว้างห้องน้ำกว้าง
อยู่ในพัทยาเลยนะ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเปิดไปเปิดผ้าม่านไปก็เป็นหน้าโรงแรมติดถนนเลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะคุณพ่อ ไม่มืดไม่เปลี่ยวนะคะ คุณพ่อ อยู่ใจกลางเมืองพัทยาเลยค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปสวนน้ำรามายณะกันเลย
เย้ โอ้โห
โอ้ดีดีใจสุดดีใจสุดดีใจสุดโอ้เต้นด้วยดีใจสุด
คือเมื่อคืนก็บ่นนะคุณพ่ออยากไปเล่นน้ำเมื่อคืนแล้วนะคะ
ใช่ไปเลยไหมน้องกัสไปเลยไหมไป
เย้ และตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะสวนน้ำรามายณะนั่นเองวู้คุณพ่อดูสิใหญ่มากเลยนะคะ
โอ้ ดูทางเข้าครับอลังการเลยนะน้องกัสพร้อมยัง
น้องสุกัสเตรียมพร้อมมากคุณพ่อดูกระเป๋า
ใช่เตรียมเพียบเลยนะเขามีรถเข็นด้วยนะเนี่ย
เต็มเลยนะคะ คุณพ่อ ใช่ค่ะที่เราเตรียมพร้อมแล้วคุณพ่อรถเข็นแล้วก็ร่มนะคะคุณพ่อโอ้โห อยากออกคุณพ่อนี่คือปิดอะคุณพ่อ
ใช่ ใช่วันนี้เราจะมาดับร้อนกันนะมาเล่นน้ำนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำข้างในดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรให้น้องสุกัสเล่นบ้างนะคะเราติดตามเลยดีกว่าค่ะคุณพ่อไปเลย
ใช่วันนี้สระน้ำเด็กๆด้วยไปเร็วลุย
ไป
ลุยโอ้ยมีสวนน้ำของเด็กๆด้วยไปเร็ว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 นี่คุณแม่กำลังเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้น้องสุกัสนะครับ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ระหว่าง
อันนี้
ตัวนี้กับ
กับอันนี้ค่ะนี่มีสองไซส์
อันนี้นะครับ อ่าแต่คุณแม่เลือกม้าโพนี่ให้น้องสุกัสนะ
คุณพ่อ ใช่ค่ะเพราะว่าน่ารักสีชมพูฟรุ้งฟริ้งคุณพ่อนี่ก็น่ารักแต่ว่าให้น้องจะใส่เสื้อดีกว่าค่ะ
อ่า โอเคไปน้องสุกัสใส่รองเท้าแตะด้วย
ร้อน เดี๋ยวขอลองใส่กัน
นี่รองเท้าแตะสีชมพูนี่ไงจะได้เข้ากับชุดเนี่ย
ไหนคุณพ่อ เออใช่คุณพ่อเข้ามากเลยค่ะ
โอ้ น่ารักมากมาแตงโมเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะไปกันเลย แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคุณพ่อดูสิ
นี
ของน้องสุกัส่นะคะเป็นม้าโพนี่นั่นเองน่ารักไหมคะ
ชุดว่ายน้ำของน้องสุกัสนะโอ้โห ดูแล้วโอ้โหมีเต้นมีเต้นมีโยกด้วยสวยไหมสวยไหม สวยป่ะดูอะไร
เขินค่ะเขินเขินนี่คือเขิน
เออเขินเอา ต้องเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์เต้นโชว์โอ้โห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 
เออ
ไปพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า
ไป
เอ้ยนี่เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับนี่ตรงนี้มีลานหมากรุกยักษ์ด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อดูสิ
โอ้โหดูนี่หมากรุกยักษ์
มีม้าด้วยสุกัสดูสิ
ตัวตัวเท่าน้องสุกัสเลยนะหมากรุกนะ โอ้ดูบรรยากาศข้างในนะนี่เป็นเป็นแบบธรรมชาตินะต้นไม้เต็มเลยนะ
เป็นแบบว่าเล่นบนกลางภูเขาเลยคุณพ่อ
ใช่
แล้วก็ถึงสวนน้ำหนุมานนะคุณพ่อ
ใช่เป็นสวนน้ำอันแรกที่จะให้น้องสุกัสเล่นนะครับ
เดี๋ยวดูคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อชอบนะคะ
โอ้อยากเล่นแล้วเนี่ย
เราจะปล่อยน้องสุกัสเล่นนะคุณพ่อ
พร้อมยังพร้อมยังทำมือยังไงทำมือยังไงทำมือทำมือยังไงโอเคเอาลงเลยไป
พร้อมยังโอเค พร้อม เย้ ไปเลย หนึ่งสอง
ไปวู้ ทางนี้ทางนี้ตรงนั้นทางนี้ไปไหนลูกมาเร็วเร็วเร็วมาเลย อ้าว
โอ้โห
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
ยิ้มใหญ่แล้วคุณพ่อ
เย้ โห อยากเล่นใจอยากขาดแล้วได้เล่นแล้วนะโอ้โห คุณพ่อพาน้ำไปแล้ว เอ้าเอ้าเอ๊เราเข้าประตูโอ้โหดูมีน้ำลงมาด้วยนะปาเราเข้าประตูกันเลย
ค่ะ
โอ้ โอ้ย โอ้มีน้ำตกลงมาด้วยนะ
เนี่ยค่ะคุณพ่อน้ำเต็มก็ตกลงมานะคะ
ใช่มีสไลเดอร์น้ำลงไหม หนึ่ง สองสาม น้ำเต็มหน้า น้ำไหลลงมานะ เราสกัดอะไรอ่ะ
นี่คือครั้งแรกนะคะคุณพ่อ
แม่แกล้ง
โดนสไลเดอร์ท่วมน้ำ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นอันอื่นกันบ้างนะเดี๋ยวเล่นอื่นนะ โอ้โดยชอบชอบ
นี่ค่ะ
โอเค
โอ้โห
เราสกัดโดนแม่แกล้งอ่ะ แม่เราสกัดขึ้นมาแล้วนะครับ อุ้ยมีปืนฉีดน้ำด้วยเนี่ย โอ้ยน้ำตกลงมาแล้ว
ผิดนะ
เอาปืนฉีดน้ำยิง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 
ยิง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 อ่ะยิงยิงยิง
ยิงฮะน้องสกัดยิงนะโอ้โห น้องสกัดยิงพี่ๆเขาใหญ่เลยโอ้ยิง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 น้องสกัดยิงเอง ปืนฉีดน้ำนะนี่นี่มีทางไปด้วยเนี่ย ตัวพี่วิ่งเข้าไปใหญ่เลย นี่ครับเป็นสะพานน้ำนะครับสะพานเชือกโอ้โห พอเปียกไปแล้ว
คุณพ่อมันฝนตกเลยนะคะคุณพ่อ
นี่เราจะขึ้นไปข้างบนสุดตรงนี้ โอ้โหตรงนี้เป็นน้ำพุนะ นี่ เต็มหัวพ่อมาแล้วนะตอนนี้ อันนี้มันอันอันที่สูงที่สุดที่นี่นะ ตอนนั้นลงไปน้องสุกัสคงไม่กล้าแน่เลย
ใช่อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวให้ให้คุณแม่ลงไปก่อนคุณพ่อกับน้องสุกัสไปรอข้างล่างดีกว่าค่ะ
อ่ะคุณแม่ลงเองเหรอ
เดี๋ยวคุณแม่ลองลงก่อนไง
อ่ะลองดูอ่ะ
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วมันไม่ท่วมให้คุณให้น้องสุกัสลงนะคะ บ๊ายบาย
เนี่ย
บ๊ายบาย สนุกมากนะคะพี่ ไม่แรงนะคะ เล่นได้นะคะ แต่คุณแม่ไปหาน้องสุกัสก่อนนะคะพี่ ต้องมารอนะคะคุณพ่อให้ถังน้ำลงมาเต็มนะคะ
ใช่นี่เดี๋ยวถังน้ำคว่ำลงมานะ โอ้ยเตรียมรอเลยเตรียมรอ
เต็มก็จะมาตึ้ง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 นะคะคุณพ่อ
ใช่มันจะมีเสียงสัญญาณบอกก่อนเต้ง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 แล้วน้ำก็จะคว่ำลงมานะ นี่น้องสาวก็ว่ายน้ำรอ แหม ชอบชอบยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่โอ้โหท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย
ข้าวข้าวข้าวโมโม่คุณพ่อ
โอ้ท่าโง่เหรอ โมโม่เล่นน้ำใช่ไหม ดูเขาว่ายน้ำก็ชอบอย่างนะ เอ้ามาแล้วสัญญามาแล้ว มาแล้ว เอาไม่โดนเขาเข้าไปข้างใน
อ่ะต้องไปอยู่ตรงนู้นนะคะคุณพ่อ
ใช่ เข้าไปใหม่ อีกรอบหนึ่งเข้าไปข้างใน มาแล้วแล้วมาแล้วแล้วไปยืนรอ ไปไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นยืนเร็ว ลุกขึ้นยืนใกล้ใจด้วยนะมาแล้วมาแล้ว ว้าว เร็ว แรงมาก
สนุกมากค่ะคุณพ่อ
พ่อจะไปหันหน้ารับ เต็มหน้าเลย
ผมน้องสุกัสหายไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุณพ่อ
น้องสุกัสกำลังจะลงสไลเดอร์นะครับกับคุณแม่ เอาเลยมาแล้วคุณแม่มาเร็วเร็ว พร้อม หนึ่ง สอง โอ้ ดูพี่เตตัสโดนน้ำนะครับ มาเลยพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมา เออกัดตัวนะ โอ้ โอเคโอเคมามามาเดี๋ยวเราไปเล่นสระตรงนู้นดีกว่ามันมีสระมันมีโซนเด็กหลายที่เดี๋ยวเราไปเล่นเล่นหลายๆจุดนะ
สาเลยคุณพ่อ โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นพี่คะคุณพ่อแล้วก็ถึงร้านน้ำพุของเด็กๆแล้วนะคะคุณพ่อโซน่เด็กนะคะ
ใช อันนี้จะเป็นเบาๆเล่นได้
เขาจะมีเป็นตุ๊กตาน่ารักนะคะคุณพ่อ
ใช่แล้วก็มีน้ำพุ่งลงมามีอุโมงค์
จะมีรถมีกบด้วยนะ
มีอุโมงค์น้ำด้วยเอาไปเลยครับวิ่งเลย
เอาไปเลย ไปเลยเย้ ไปไหนก่อนคะ
อ้าวดูดูดูอันนี้ก็
ไปไหนก่อนคะ
เนี่ยสำหรับน้องสุกัสเล่นได้เลยนะอันนี้ นะเนี่ยข้างหน้าเป็นกบนะ แค่ล้อออฟออฟดู นี่คุณแม่เล่นหน่อยคุณแม่โชว์หน่อย โอ้โห พุ่งพุ่งลงมานะครับโอ้โหพ่อเขาไปด้วยโอ้ โอ้ดูมันจะบุ๋มบุ๋ม มันจะบุ๋มบุ๋มนะอ่ะลองยืนดู อะไรอ่ะ เสือจระเข้ไม่กลัวฮะแต่กลัวน้ำพุ เนี่ยพ่อยังเล่นเลยเนี่ยป่ะพ่อจับน้ำไม่ด้วยนะว้าว อ่าจับจับจับ
ทำไมทำไม
ไปเราไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นตรงนู้น เอ้น้องสกัดกำลังเล่นสไลเดอร์กับพี่เตตัสนะครับ โอ้โห อ้าวพร้อมมาเลย โอ้โหชอบใหญ่เลย
ชอบไหมคะ
ขับรถไหมขับรถไหมขนาดรถยังมีน้ำพุออกมาเลยนะเนี่ยดูสิโอ้โหขับขับขับ ขับบึ้นบึ้น บึ้นให้แม่นั่งด้วยให้แม่ด้วยแม่ซ้อนท้าย เอ๊ ซ้อนท้ายไปตลาดครับไปเซเว่นนะ รถ รถน้ำพุรถน้ำพุ
คุณพ่อคะนี่หมุนได้นะคะ
นี่ ใช่มันเป็นเสาครับคือว่า
เราจะเปลี่ยนเป็นกบแล้วก็ตัวตัวไอหัวเป็นกบตัวเป็นเต่านะคุณพ่อ
ไม่ใช่เราต้องใส่ให้มันเราต้องใส่ให้มันถูกต้องนี่
หางก็เป็นกบนะคะคุณพ่อ
อ่านี่ไงว้าวเป็นกบเคโลนะครับนี่เดี๋ยวเราจะวิ่งฝ่าอุโมงค์น้ำกันนะ
นี่ค่ะคุณพ่อเราจะฝ่าด่านกันนะคะ
ใช่ใช่ไปพร้อมยังหนึ่ง
โฟกัสพร้อมยังคุณพ่อดูดูหน้าดูหน้าเก่ง
สองสามมา โอ้โห น้ำเต็มปากเลย
ปากเป็นหมูแล้วคุณพ่อ
ใช่ตรงนี้มันก็มีสะพานนะสวยๆนะฮะ
เหมือนเราสะพานสะพานไปเที่ยวคุณพ่อแล้วมีแม่น้ำด้วยคุณพ่อ
ใช่โอ้ถ้าทำดีนะเนี่ยดูมีช้างด้วยนะ มีช้างพ่นน้ำด้วยนะตรงนู้นโอ้โหดู ออกแนว อ่าลึกลับลึกลับดีอ่ะ
เราอยู่แบบว่าแอฟริกาคุณพ่อ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มาตรการมันเหมือนเมืองโบราณอะไรเงี้ยเพราะเนี่ยเพราะมันมีรอยปูนแตกอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ นี่นะคะคุณพ่อเราถึงทะเลเทียมแล้วนะคะ
ใช่
โอ้คุณพ่อตรงนี้ที่น้ำเลยนะคะ
ใช่น้ำไม่ค่อยลึกนะนี่ดูน้องก็สามารถเล่นน้ำได้นะโอ้โห
ลุยเองเลยนะคะ
โอ้โหวิ่งลุยเองนะโอ้ตายท่ากบนะฮะ
เป็นกบอีกแล้วค่ะ
โอ้ตรงนั้นก็เป็นเวทีนะครับมีเวทีด้วยนะ
ชอบเป็นกบ น้ำอุ่นนะคุณพ่อน้ำไม่เย็นอุ่นมาก
ใช่น้ำอุ่นแม่
เหมือนน้ำร้อนอุ่นๆนะคะ
ไม่ใช่หรอกน้ำมันตากแดดตั้งแต่เช้าไง
อ๋อมันแสดงว่ามันไม่เย็นนะคะคุณพ่อกิ่นได้ไหมคะ
มันเลยอุ่น ใช ลองกิน
ต้มมาม่าแล้วค่ะคุณพ่อ
ลองกินดูนะ
โอ้โหชอบกบแล้วคุณพ่อ
โอ้ดู ตายท่ากบอีกแล้วนะ จะเป็นกบอย่างเดียวเลยอะ
<laughs>
เราก็นั่งรอคลื่นนะครับคุณแม่ก็นั่งเล่นห่วงยางอยู่ตรงนู้นว้าว ดูแม่เล่นห่วงยางอยู่เลยแม่ลอยใหญ่เลยนี่น้องสกายก็ว่ายน้ำรอนะครับนี่พี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์เดินผ่านกล้องนะ นี่พี่เจมส์ วิ่งผ่านน้ำนะพี่เจมส์ฮะ ถูกครับมานี่แล้ว
นี่นะคะพี่ๆเขากำลังปล่อยคลื่นน้ำมาแล้วค่ะ สกายดูสิ โอ้ สกายดูสิ หนีคลื่นนะคะหนีคลื่นนะคะ คลื่นมาแล้วคลื่นมาแล้วนี่ เรากำลังหนีคลื่นยักษ์กันนะคะพี่ๆน้องสกาย นี่นะคะพี่ๆเรากำลังเจอทะเลซัดนะคะ น้องสกายกำลังช่วยเหลือตัวเองนะคะด้วยการจับร่มชูชีพนะคะพี่ๆ อันนี้คือเราอยู่ปลาย ปลายคลื่นนะคะพี่พี่ นี่แน่ วู้ฮู้นี่แน่ นี่แน่ นี่ค่ะน้องซูกัสกำลังสู้กับคลื่นยักษ์อยู่นะคะโอ้โห ซูกัสกำลัง เอาห่วงยางไปสู้กับคลื่นยักษ์อยู่นะคะพี่ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าน้องซูกัสสู้ไหวไหมคะ สู้ไหวไหมคะลูก กลับก่อนไหมคะเราจะสู้ต่อไปค่ะลูกสู้ไหมคะลูกสู้ไหมคะ สู้ไหมคะลูก สู้ไหมคะอ้าว ไม่ได้สู้ลูก นี่นะคะ ตอนนี้น้องสุกัสกำลังแกล้งพี่เมย์นะคะ น้องสุกัสแกล้งพี่เมย์เลยน้องสุกัสเอ้าเอ้าจัดการจัดการพี่เมย์โอ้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  รุนแรงนะคะ รุนแรงนะคะ น้องสุกัสรุนแรงกับพี่เมย์นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ เป็นสีๆนะคะคุณพ่อเล่นได้กับผู้ใหญ่นะคะ
ใช่
น้องสุกัสยังเล่นไม่ได้นะคะ
ใช่ตรงนี้มันเป็นแคปซูลนะแรงนะ เอาเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ครับสกัดต้องรอน้องสกัดโตก่อนนะครับ
อันนี้ต้องเล่นอย่างเดียวนะคุณพ่อจะ
ใช่อันนี้ของเด็กโตนะพี่พีเฮฮาทีวีเล่นไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปรอดูที่ช่องเฮฮาทีวีได้นะ
นะคะ ใช่ค่ะพี่ๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ใช่พี่พีเฮฮาทีวีลงอุโมงค์เนี่ยสีส้มๆน่าเสียวมากแล้วก็
ใช่ค่ะ
แล้วพวกแก๊งพี่ทีมแข่งกันลงเล่นนี้นะ
อย่าลืมติดตามนะคะสนุกมากๆเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็จบแล้วนะคะกับคลิปน้องสุกัสนะคะ เล่นสวนน้ำรามยานั่นเองค่ะ
ใช่
สนุกมากเลยนะคะพี่ๆถ้าว่างๆก็ ลองมาเล่นได้เลยนะคะ
เออ
ถ้าพี่ๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้น้องซูกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืมอร่อย